ครับผม
ค่อยเป็นค่อยไปจ้องง่างน้ำ
ครับ
เออน้ำตรงกับตรงเออน้ำขึงน้ำรุ่งกับมือเออน้ำปิ๊กน้ำบังกับว่ามันบังเนาะลูกเนาะ
ครับ
ต่างใจยอดผ่าป้าข้างผู้เอาได้เอาได้ก็ได้เนาะ
ครับ
อืมน้ำเป็นจังค่ะอืมเพราะทางนั้น
ออกเก้าศูนย์กับหนึ่งเก้านะคะได้ค่ะค่ะได้เน้นๆนะคะ
ออกเบิดครับแต่ว่าออกทุกตัว
แต่ว่าออกหมดแต่ว่าเป็นหยังคือมาออกจังสี่เนาะโอ้ยหนึ่งเก้าว่าซั่นสิหนึ่งเก้าหนึ่งก็บอกว่าหนึ่งเก้าหกเป็นหยังจะว่าหกหนึ่งเก้าหรือหกเก้าหนึ่งจังสี่ก็บอกว่าเลขสามตัว
ครับ เอาเบิดทั้งสามตัวครับ
ค่ะการพิจารณานะคะเพิ่นก็อาจสิบางๆจักหน่อยค่ะคือแล้วแต่ดวงคือว่าล่ะยอดพระป่าก็ลงท้ายด้วยสองเก้าศูนย์ศูนย์เก้าสองเท่ากับกลับหกประตูเนาะค่ะค่ะอันนี้ก็คือว่าดวงสิ้นเนาะค่ะแม่นได้ยินก็บ่เอาก็เฮาบ่มักแต่แม่ครูบ่มักได้ฟื้นใจเอาซื่อๆสองศูนย์ศูนย์สองเพราะปู่ย้ำท่านเหลือเกินเมื่อเช้านี้
รีบรีบกลับไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัว
นั่นล่ะแยกให้แม่ครู่สรุปบรรลุน
ครับผม
ยายแม่ครู่เน้นถามปู่ดูเท่าไรแห้งหลายๆตัว
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นบอกถือแล้วเพียงแต่ว่าแม่ครู่ว่าเลขปู่ถือแต่ว่าให้เฮาไปหาเอาคือฟังคลิปติดตามคลิปเนาะค่ะติดตามคลิปคือให้แม่ครู่เน้นแม่ครู่ก็เก้าศูนย์ก็บ่อยากให้เมื่อหลายนะคะก็มีเก้าศูนย์มีหนึ่งเก้าหนึ่งหกเนาะค่ะที่แม่ครู่เขียนไปค่ะแต่ว่าซุมนี้เป็นตัวกันแม่ครู่ก็ซื้อเนาะค่ะแล้วก็ขี่รถไปกับน้องหญิงก็เว้าให้ฟังเนาะค่ะว่าเลขสองศูนย์เจ็ดหนึ่งคือเลขรถปูน้องหญิงกับฝันเสียงปูน้องหญิงหกเก้าหกเก้ามันก็ออก
ครับผม
<laughs> นี่ล่ะบางเทื่อบางที่บ่ได้ตรงตรงเต็มเต็มเนาะค่ะนี่ล่ะเพิ่นว่าหางเทียมันก็มีแนวบังบุญคนมาบ่ทอกันโศกมาบ่พร้อมกันบ่ได้งวดนี้งวดหน้าเอาใหม่เนาะค่ะเนาะบ่ต้องเสียใจค่ะแก้มือใหม่ค่ะก็หลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่ผิดหวังแต่ว่าอย่าเป่าผิดหวังนะคะยังมีกำลังใจลอตเตอรี่บ่ทันตรวจเนาะค่ะเหลือลอตเตอรี่อยู่ค่ะที่แม่ครู่แจกไปก็คือเก้าศูนย์
โอเค เจ๊แตงโมยังได้เลขหน้าสามตัวด้วยครับ
ฮะ
ได้เลขหน้าสามตัวก็เจ๊แตงโมก็ได้โอ้
ที่ <laughs>
เออ
ที่ได้บ่
ครับได้ครับ
แตงโมได้บ่
ครับ
โอ้ไข่เกินแปดหนึ่งเจ็ดว่ะ
แปดหนึ่งเจ็ดครับแปดหนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ดอืม จำบ่ได้ค่ะต้องเอามาเพื่อเบิ่งท่านจะฮู้จัก ค่ะ นี่ล่ะบางเทื่อบางที่เฮาก็อยากได้หลายถามปู่เบิ่งแลอยากเน้นอยากเน้นแต่ว่าหาลางเทื่อเพิ่นให้เฮาแล้วเฮาอาจสิบ่มีดวงเฮาอาจสิบ่มีโชคเฮากลับไปเปลี่ยนใหม่คือแม่ครูบอกว่าซื้อแล้วห้ามคืน
ครับ
ออกบ่ออกก็ตามห้ามคืนเพราะว่าเฮาซื้อไว้แล้วบางเทื่อบางที่โตเฮาคืนมันอาจสิออก ค่ะมันก็บ่แน่นอนถึงขนาดนั้นเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ให้กำลังมุกกำลังใจสุผู้สุคนสำหรับเลขที่แม่ครูเฮ็ดได้ก็มีศูนย์กับห้าเข้าศูนย์อีกแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้สิเฮ็ดให้อีกเนาะค่ะสำหรับวิ่งแม่ครูวิ่งได้หนึ่งหมื่นอยู่
เอาศูนย์ ครับผมโอ
วิ่งหมื่นหนึ่งอะนะตัวเดียวไหม
้ ครับผม
บนล่าง
ปูยังบอกให้รูดเก่าอยู่
ค่ะ รูดเก้า ก็ได้รูดศูนย์ก็ได้ครูก็ว่านะบ่รูดเป่าว่าซั่นแล้วว่า
แม่ค่ะปูรูดเก่ากับรูดศูนย์มาเก่าของศูนย์เลย
ค่ะ อ่าจังไดก็ให้กำลังแรงใจคือเก่าเด้อค่ะเด้อจังไดก็ สู้ต่อไปนะคะอามือนี้บ่ได้งวดหน้าอาจสิเป็นของเฮาปู่เราก็บอกนะคะให้เอกเฮ็ดบัตรคิว คนละยี่สิบบาทเขียนทุก
ครับ
เขียนทุกใบว่าพิมพ์บอกมาว่าเศร้าบาทก็คือยี่สิบหมู่จักว่าคำว่าเศร้าคือยี่สิบนี่แหละค่ะฟังคำบอกของปู่เนาะค่ะเนาะ
เก้าบาท ดีใจแล้วนะครับเด้อ
ค่ะผู้ละคนก็ได้ผู้ละคนก็บ่ได้ค่ะ
ที่
ผู้ละคนฝันเอาก็บ่คิวก็มี
นี่แหละครับผู้บอกว่าให้ตามติดตามคลิป
อ่าติดตามคลิป
ครับผม
ขั้นโทษดูถามดูแม่ครู่มั่นใจตัวใดแม่ครู่มั่นใจเก้าศูนย์กับเจ็ดห้าเนาะกับหนึ่งหกนี่แหละค่ะมันบ่มี
ครับ
แม่นบ่เก้าห้าแม่ครู่ก็ซื้อเก้าเจ็ดแม่ครู่ก็ซื้อ
ครับ
เก้าหกแม่ครู่เป็นยังคือกาขานั่นสั่นล่ะ
ถ้าออกแค่คือตัวนี้ไปคู่ไปออกสามตัวนาสองตัวท้าย
อืม แต่ว่ามันเป็นตัวหนาซื่อๆเนาะค่ะ
ครับผมตัวนาครับ
ให้ว่ามีหนึ่งมีเก่ากวนไปแสดงว่าปูสับบ่ท่าน
ครับ ครับผม
<laughs> เปล่ามากินไก่ว่าปู
คือเลขไทยทะเบียนรถปูนว่าหนึ่งเจ็ดกับไปออกสามตัวนาครับแปดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดครับ
เออ ค่ะ แม่ ตามตัวหนาบ่อืม
ครับสามตัวนาครับ
นั่นละเฮาสังเกตเอาคำเว้าคำจาปูเนาะค่ะเนาะบางเทื่อบางที่โทรมาถามวันหรือว่าเอกเออเฮากะคำนวณอาจสิคำนวณผิดอาจสิแม่นตัวที่เฮามักเฮาเว้าตัวที่เฮามักตัวสำรองของปูมันก็มีแต่ว่าปูว่าแล้วแต่ดวง
ครับผม
ถือกอยู่ปูว่าถือกหลายอยู่แต่ว่ามันก็แล้วแต่ดวงเลขพอที่ปล่อยไปคือถือก
แต่สะดวก ครับ
ค่ะปูก็ให้ ให้นั่งสูงบังอ่อนเพื่อนนั่นแหละค่ะสุดเขียวเนาะค่ะ
ครับ
ปูก็บอกสองศูนย์ตัวเดียวนะคะ
ครับผม
ตั้งแต่แกบ่ทันมานะคะ
ครับ
แต่อยู่ต่างประเทศ บอกปูกลับบ่แล้วแต่ปูว่า เป็นล่างที่พ่ออืมอืมแล้วก็เลยว่าจังซี่ก็ได้แค่นั้นเนาะค่ะ
ครับผม
กะได้บ่ได้ก็แล้วแต่ดวงเพราะว่าปู่ก็บอกได้แค่นี้ค่ะ
แล้วแต่ดวง ผู้ให้แล้วครับผม
ค่ะแต่ว่าแม่ครูก็บ่เห็นปู่บอกไปอีกเลย
ครับผม
แล้วก็มาย้ำอีกมาย้ำช่วงท้ายมือมือเช้านี้แล้วค่ะ
ครับ
ว่าเฮ็ดบัตรค่ะบัตรบัตรคิวคน
ครับมือบอกให้เอารถกู้ไปล่างครับ
เออเอารถปู่ไปล้างมันถูกสมควรออกแล้ว
ครับ ครับทุกคนออกแล้ว
เออตัวหน้าก็ได้ตัวหลังก็ได้จังซี่
ครับ ครับ
แล้วก็ยิงมาฝันอีกยิงผัดไปฝันเมื่อวานยังเว้นบ่ได้เว้าให้ไผฟังพอดีออกไปกับแม่ครูก็เลยเว้าขึ้นมา
ครับ ครับ
ว่าเขาสิถอยเขาเขาแบบว่าทางมันลื่น
ครับผม
มันสิตามหน้าทางหน้าของปู่เลยสนามสาดเข้ามาในรถทางหน้าว่าซั่นทางหน้าก็มีแต่สองศูนย์ศูนย์สองอะไรแม่ครูเลยว่านะคะไปเบิ่งคลิปแล้วค่ะเบิ่งคลิปย้อนหลัง
ครับผม
ว่าแม่ครูได้เว้าบ่
ครับ
ค่ะ แล้วก็ยามมื้อเช้าแม่นว่ายิ้มแตงโมนัชชาพาโชคแล้วก็เอกเนาะค่ะยี่สิบเขียนหมดทุกคนเนาะค่ะเขียนหมดทุกคนนะคะเขียนทุกช่อง
ครับเขียนครับ
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าแล้วแต่ดวงเนาะค่ะ
แล้วแต่ดวงครับ
ถือว่าเฮาได้ยินเฮาเห็นแต่ว่าเฮาเอาบ่ได้
ครับ
เนาะค่ะอันนี้ก็ บ่เป็นหยังเนาะค่ะถือว่าแก้ตัวใหม่
ครับ
ค่ะจักหน่อยก็สิได้ร่ำถวายเนาะค่ะ
ใจครับสำหรับคนที่ได้นะครับเนาะ
เพราะว่าทั้งทีมงานเฮาก็มีผู้ใดผู้บ่เนาะค่ะก็บ่ต้องเสียใจเนาะค่ะมันเป็นการเสี่ยงโชคถือว่าโชคบุญเฮามายังบ่ถึงเนาะค่ะสำหรับแม่ครูก็ได้แต่ว่าก็บ่ได้เต็มที่เนาะค่ะพอได้กินได้ทานคือเก่าค่ะสร้างบุญไปคือเก่าเด้อค่ะเด้อ
ก็ได้ก็มันต่อไปครับ ครับผม ครับผม
แม่ครูก็เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะศาลาก็บ่หยุดสร้างดอกก็สิสร้างคือเก่า <laughs> ค่ะ อืมเอา โอ้ยอัดคลิปก่อนมันสิโดน ก๋วยเตี๋ยวอีเบก็สิโดนแล้วก็อย่าลืมเอาผัก
ว่าถ่ายทอด
เออฮะ
สาธุสาธุปู่
อ้าวนิมนต์ปู่ตาปู่คือผักขาวเออปู่บุคคลปู่ผู้เนาะ ณสถานที่เออไก่เก่าโตก็ได้กินแล้วเออ ไก่อืมเอาไปแก้บนอืมก็แก้เรียบร้อย คำว่าแก้บนแก้บนเอาไปแก้บนเก่าไก่เนาะอืมฮะ
ครับผม
ไม่เป็นไรอืมถือว่าดวงว่าชื่อเนาะลูกเนาะ
ครับ
แม่แต่ผู้ใดแล้วก็ยังบอกเอาอืมอันนี้พ่อก็บอกแล้ว ดวงขึ้นบุญถึงท่านมากบอกคือกันอืมท้องถุนกับว่ามันพอเบาๆนะลูกเนาะ
เว้าครับปู่เว้าครับ
เออมือเท่าพ่อเก่าเบารถแดงพ่อเก่าว่าอืมมันหลายโตกระจำเป็นแล้วลูกอืมงมเข็มในมหาสมุทร
ครับ บ่หลายปู่บ่หลาย
จะเอาตัวเดียวมันก็ไม่ได้
ครับ
อืมอ่าคือเข็นร่างเขาบ้างเนาะลูกเนาะอืมอ่าพ่อหูจักเมื่อมาว่าอันนี้คือคือคืนไปข้างมาอืม
ครับผม ครับผม
ค่อยเป็นค่อยไปย่อมง่ายน้ำ
ครับ
เออน้ำตรงกับตรงเออน้ำขืนน้ำรุ่งกับมือเออน้ำปิดน้ำบังกับว่ามันบังเนาะลูกเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ยอดผ่าป้าข้างผู้เอาได้เอาได้ก็ได้เนาะ
ครับ
อืมน้ำเป็นจังค่ะอืมเพราะทางนั้นคือให้เป๊ะทุกอย่างก็คือคือเป็นไปบ่ได้อืมอ้าวทำรับมือเนี่ยผู้ใดว่าจังไหนเลย
เอาแม่สมพรเพิ่นเอาเฮ็ดจานให้ปู่ครับ
อืม อืมอ่ะ
เพิ่นอยากถามปู่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิได้ไปเที่ยวต่างประเทศได้บ่
เอออยากไปแก้มือเหมือนครับอืม
อยากแก้มือพอได้ทุนคืนว่าซั่นปู่
เออคลิปผมมาไปออกตายนั่งอยู่ข้างหน้าว่าค่ะ
<laughs>
คลิปหกคลิปเก่ามันคือชัวร์แต่ว่าค่ะอืม
ครับ
เขาจับใครเนาะอืม
ถือบ่ทุกตัวนะปู่แต่ว่าสลับที่เนาะ
มันเป็นจังทางละข้าจังแต่คือด้วยเมื่อประเทศเขาว่าอืมก็คือ้ไปได้ละเออแบ่งกันกินไปนั่งละอืม
ครับผม โอ ครับผม
บาดนี้อีแม่เขาพ่อจะขอแก้มือตอนแรกว่ะ
ครับ ครับ ให้ยิ้มถามให้ว่าแม่สมพรสิได้ไปเที่ยวต่างประเทศได้บ่ปู่สิอนุมัติบ่
อืม เออไปเที่ยวตั้งประเทศอีนั่งสมพ่ออยากแก้มือเออทะลุเราเรื่องพออืม
ครับ
ทะลุว่าตัวไหนก็เอาตัวนั่งละ
โอ้ สลบย้อนตัวใดให้เอาตัวนั้น
อืมเอาตัวนั่งละอีนั่งสมพ่ออืมไปไปแก้หามันแล้วมันทั่วงากหลายอืม
อืม
ครับผม อืม
ทะลุน้ำทิพหกก็ให้เอาทิพหก
ครับผม
ทะลุน้ำทิพเก้าก็ให้เอาทิพเก้าอืมเข้าใจ
เข้าใจครับ
อืมเข้าใจเนาะอืมมันมีแค่นั้น
ครับ
เออมันคือหนักคือข้าแต่มันคือตายมันคือเรื่องเก่า
<laughs>
รูดเก่ารูดสูงมันแม่เหมือนกัน
จ้าปู่
มันคือตายคือมันจะไปลุกคืนเพิ่งกับโครงรางดูกันค่ะมันคือเอาหนักเอาท่า
สิให้แม่สมพรไปเที่ยวประมาณจักโมงล่ะปู่
อืมก็คือราคาเก่าไปงามเก่าน่ะละอืม
อืม
เออราคาไปว่ะอืม
ครับ
ไปตั้งประเทศบ่อืมไปประเทศเพื่อนบ้านว่ะ
ครับ ครับ ประเทศเพื่อนบ้านปู่
อืมค่ารถค่าราก็คือแพงอยู่ละอืมคือรถไปรถมากกับไก่เติบอีนั่งของพ่อเพื่อถือว่าหอดอืมค่าร่างหมกร่างบ้านก็ถือได้เก้าทิพคือเก่า
ก็สิได้เก้าสิบคือเก่า
ได้เก้าทิพคือเก่านั่นละค่าน้ำมันก็ได้ค่าบ่เติมเขาก็บ่ให้คือหรอกลูกก็ได้อืมอ้าวบาทนี้ก็คือรำค่าระวะพอเนาะ
ครับ ครับผม
ครับ
รำถวายเออรำบวงสรวงเออเอาแก่เอาเค้กมั่งไอ้นั่งราพ่อก็ได้เลยก็รักอีนั่งกองกอยก็รอดตายอีนั่งแตงโมก็บักเขียยืมก็ได้อืมบักเขียเอกขี่เหืออืมเห็นว่าบักเขียเอกพ่อว่าว่าได้
สาธุสาธุ
อืม
แม่ความพอบอก
ครับปู่
มาต้องทำใจเนาะลูกเนาะ
ครับงวดหน้าเอาใหม่ปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างอืมบ่แม่นพอร่ำเอื้องผู้ว่าคนว่าหาจะลูกจะหลานกับบ่แม่นบักเขียเอกกับว่าได้
แม่นครับ
อีร่างกองกอยได้อืมมันเป็นจังค่ะแม่แต่ร่างชุดเขียวพอบอกท้องศูนย์ก็ยังไม่ได้เลยจะทำยังไงล่ะลูกจะทำยังไงเพราะฉะนั้นตามร่วงตามบุญตามกรรมมีเราพอว่าบุญถึงท่านผู้ใดคือผู้นั้นได้ อืมแบ่งกันบ่ได้เนาะเพียงใดแต่อธิษฐาน อธิษฐานพอก็ช่วยไปแล้วช่วยไปแล้วแต่ของก็เอาบ่ได้คือเก่าอืมมันก็จบแค่นั้นเนาะลูกเนาะ
ครับ
จักสิว่าจังไรอืมเพราะฉะนั้นงวดหน้าเอามา งวดนี้ผักยกอืมมือนี้เขาจะวันที่หนึ่งมืออื่นกับวันที่สองไม่บอกเสีย
ครับปู่
อืมก็คือศูนย์แท้แก่มือหอมมืออื่นบ่เนาะ
<laughs>
มันคือบ่ออกมืออื่นเนาะวันที่สิบหกผัดว่าละเนาะ
ครับ
อืมมันคือบ่หอดสิบหกโลดเร็วๆนี่ผัดว่าละอืมอยากแก้มือบ่งักอยากแก้มือสิบหกนั่นน่ะมันบ่หอดสิบหกเขาแก้มือแรงเลยสิบ
อืม
แก้มื้อแลง
หกน่ะ อืมให้มันเร็วมันชัวร์เนาะ
ครับ รอบสองทุ่มบ่ปู่
อืมมันก็ถือว่าออกน้ำหนังอยู่บ่อืม
ครับ ครับผม
มันบ่พอถือออกตีหาหรือพอว่าอาหารแรงน่ะ
ครับ
เนาะอืม
ครับผม
มันออกยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหม
ครับ
ครับ
ปิ้ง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 เออสายคันน่ะอืมของผู้ใดมืออีกวะอืมเดี๋ยวจะปิ้งปิ้งให้เบิ้งอืมเอออันนี้ของผู้ใดอืมเออเอาเอาเอาอืมเอาทำเบ็ดมาลูกเนาะเออเอาแก่บักแก่บุญทำเบ็ดเอาใหายมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงแล้วเริ่มจะเริ่มจะเริ่มอ่ะเป่าใหายเลยของนี้นั่งกองกอยว่าจังไร
จ้าปู่
คือเอาว่ามือแรง
เอาจ้าปู่
ยื่นหมูยื่นแม่ออกมา
จ้า
คำว่าเอาก็บ่ต้องยื่นนั่งเบิ้งคือๆก็ได้ฟังแต่เขาเว้าก็ได้ดอกเนาะอืมทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีใคร
จ้าปู่
แม่มะอืมจังคือแล้วมาอืมยืนหมูยืนแม่เงินบ่ท่านใดได้พอแปดแสนมาหน่ะวะบ่ท่านใดจกขึ้นก่อนมันถือเป็นหยังบ่กล้าบินบ่เนาะ
<laughs> ครับ
น่าตัวเอ็งนั่งกองกองมือเรื่องใดอีก
จ้า
เอาอย่างนี้พ่อจะให้รางวัลเนาะ
จ้า
รางวัลรางวัลชมเชยเอออีนั่งกองกองมือแรงเอาจังคือเอาจังคือไก่เก่าโตเนาะ
จ้า
เอาไก่ไปเกะนางรำเนาะ
จ้า
ไก่เก้าตัวนางรำกี่คนวันนี้เอาเบิ้งไรเบิ้ง
เจ็ดคนจ้ะปู่
เออไก่เก่าเนาะอืม
จ้านางรำเจ็ด
เก้าเจ็ด
อืมอืมเท่านั้นแหละ
<laughs>
<laughs>
บ่หนังเนาะอืม
ครับ
อืม เอางานละ
ครับผม
ครับปู่
แม่เราละอืม
ครับ
แม่นล่ะติปู่
เอาแค่นั้นละได้ไปเอาน้ำหมากมากอืม
เก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด
อืมเก้าเก๋โอ้ยแม่บอก
<laughs>
ว่าท่านได้เว้าเรื่องเรื่องเลยไก่เก้าตัวคนเจ็ดคนก็แล้วเป็นเก้ากับเกิดว่าจังคือหรอ
ครับผม
ครับ
พ่อหาว่าชื่อคือหกแม่อืมหาว่าชื่อคือหกคนละไปเลยว่าคือคือหกอย่าลืมแล้วล่ะ
ครับ
เป๊ะเลยติปู่
อืมคือข้างเบาดูเบาเชื่อเดือดตัว
ครับ
จำได้ก็ได้จำไม่ได้ก็แล้วแต่อืมเนาะ
ครับ
ขอรู้หลายตัวอืมชาวชนชาวปนคนเลยกันอืมอ้าวเขาใครอีกลูก
พอ พอของปัทมาพอ
เอออีนางปัทมาอีพอกำลังถือได้แล้ว
อือฮึ
ปวดอกหลายอีพอเมื่อยอืมเมื่อยหลายอีพอปัทมาเออจะได้แจกบัตรคนละยี่สิบยี่สิบก็ไม่ได้เนาะอืมบุญยังมาไม่ถึงเนาะลูกเนาะ
จ้าพอ
จะได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจะมีรางวัลให้เหมือนเดิมแล้วล่ะอืม
จ้าพอ
ได้รางวัลคือเก่างวดถือมาวันที่สิบหกเด้อ
จ้า
พอถือมาใหายจองคิวเด้อบัตรอืมอีร่างปลาธรรมาอืมให้บักเสียเอกปั๊ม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 บัตรเนาะ
จ้าพอ
ครับ
จ้าพอ
เอาจังคือมือบ้านคือสิบหกเร็วๆมือมันบ่คนหลายคือเก่าเลย
หลายคือเก่าติปู่
อืมต้องได้ปั๊มใช้แขนคุณนะ
อืม
ปั๊มใช้แขน
ปั๊มเป็นเบอร์เป็นเบอร์เลยบ่ปู่
เป็นเบอร์เลยหอดเบอร์หอดเบอร์ไหนหูจักบอกเพราะว่าคนมันหลายเนาะ
ครับ
คนหนึ่งอายุเราละหาบ่บ่มารักเก่าคุณนะลืมรักเก่าคุณนะอืมป่าโถคนมาหลายแต่เก้าร้อยเอาจังคือปั๊มปั๊มใช้แขนเขาเนาะ
หลักเก้าติปู่ ครับ
จากคนที่แรกหอดคนที่เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบอืมรับแค่เก้าร้อยเจ็ดสิบมาอืมบ่รับเกินค่าเกินบ่ได้แล้ว
เก้าร้อยเจ็ดสิบแม่นบ่ปู่
เออเอาเก้าร้อยเจ็ดสิบคนคือเก้าห่างหลังอืมบ่ต้องเกินแล้วอืมรับเพราะว่าให้ว่าเคลียเออไปเฮ็ดแนวปั๊มแล้วคือมาปัทมากับมาเบิ่งน้ำกัน
ครับ
จ้าพอ
คนมันหลายแล้วลูกแล้ว
จ้าพอ
เอาเก้าร้อยเจ็ดสิบมาละอืมไม่มากมากเนาะอืมบาทนี้ไปร่ำถวายเนาะ
ครับ
อ้อไปกับเมื่อยเลยคือบ่มันบ่เมื่อยละ
ครับ
เอ้าเพื่อจะไปเว้าได้
ค่า
พ่อลูกไปเที่ยว
เอาใกล้
ปู่
ต่างประเทศนำได้อยู่บ่พ่อ
อ่อน
ได้ลูกได้ได้ได้หึ
ปู่ ค่าคายแม่สมพรมื้อนี้ที่ลูกใส่ให้นั่นถูกต้องบ่ คันไปต่างประเทศ
ข้าอีร่างของพ่อบ่ถือดอกอืมเอาตามพ่อว่ามาละอืม
เอาตามปู่ว่า
อืมอืม
โอ้ครับผม
อันนี้ของอีร่างของบางอ่อนบ่ของผู้ใด
จ้าพ่อ
อืมนะบุญมือจะกำบักนะลูกเนาะคือได้กับบ่ได้คือมือกับบ่ดีจักมันอีหยังมาขัดมาขวางดวงกระดอกกระเดือกนะลูกเนาะมือละพ่อว่าให้เชื่อมั่นตัวเองพ่อให้แล้วให้เชื่อมั่นตัวเองนะลูกนะเอาชนะให้ได้อืมนั่นล่ะงวดหน้าได้ว่าพอค่าเครื่องบินสิกลับเราเรียกว่าค่ะบ่มีหักเงินบาทเอาตายอืม
พ่อบ่ซอยก็ได้
ค่าเครื่องบินอีร่างชมบางอ่อนอืมข้างพอบ่ใหายกับบ่รอดคือเก่าเอาจังคือเอาจังคือค่าเครื่องบินมันคือสิแพงขลังค่าเครื่องบินคือกลับประเทศแม่นบ่ลูก
ค่ะพ่อ
อืมกลับมือแรงบ่ข้างกลับมือแรงเอาเอาจังคือเอาจังคือเออต่างประเทศเนาะ
ค่ะครับ ค่ะ
เพราะว่าคือไปต่างประเทศต้องขี่เครื่องบินข้างคือว่าม่งกับบ่หอมมอเตอร์ไซค์กับบ่หอเอาไปจังคือแล้วค่าเครื่องบินมาคือหลายคือหลายผู้ใดถือมือเงินจ่ายค่าเครื่องบินเนาะบาทบักได้อีกกะนุกกะหอมเอา
ไปเพื่อนบ้าน
จ้าปู่
ก็คือของผู้ใดเดี๋ยวเบิ่งก่อนเอื้องกองก่อยมั้งยิ้มกับบ่มือแตงโมกับบ่มือ
ใส่ค่ายไปแล้วปู่
โอ้บ่มีผู้มือเงินจากคนเฮ็ดจังไรเดียวหึไผมือเนาะบาท
ปู่
หึ
ปู่แหล้วมี
บ่มือ
บ่มีคือกัน โอ้ ครับ
ในกระเป๋าลูกบ่มีบ่ปู่
บ่มือของอีร่างมั้กอ่อนกับบ่มือของอีร่างมาชากับบ่
โอ ครับ ณัชชาก็บ่มี
ของปัตมามีบ่พ่อ
ของอีร่างปัทมามืออืมแล้วคือแล้วไหมเอามาเอามาเอามาให้พ่อตรวจตาอยู่อืมอืมเพราะว่าเบิ่งแบบว่ามือไผมือกับคน
อื ม ครับผม
อืมคือให้ค่าเครื่องบินอีร่างสมบังอ่อนนะ
ไปเราเรียกไปเลย เราสิเรียกเราไปเลย
อืม คือให้ค่าเครื่องบินอีร่างสมบังอ่อนอืมคือกลับบ้านกลับเมืองว่าค่ะ
เดี๋ยวลูกเรียงให้พ่อก่อนเด้อ
เออ
ซักหมดแล้ว
อืม เออจะเอามาหลายหลายเอามาหรือมาจะหกเก็บใบอืมเขาคือกับพ่อแล้วหูจักแล้วว่ามึง
โอ้
ว่างทูคือโฟไฟซิกเซเว่นเอทไนเทนว่างทูคือโฟไฟซิกว่าง เออ มือมือมือเอาไปว่า อันนี้ให้ค่าเครื่องบินอึ้งนั่งสมบังอ่อนเนาะ
อืม
เอาไปเบิ้งว่า
เอาไปจัดแรงนี่เลยบ่ปู่
ค่าเครื่องบินก็ยัง
ไปจอง
รอค่าเครื่องบิน
ว่า
<laughs>
ค่าเครื่องบินก็
อืม
สองสองเก้า
อืมมากนะ
เจ็ดสองสองเก้า
ตามนั่ง เรื่องก็คือเฮ็ดบาทอืม เอาไปให้มันหอดเด้ออีนั่งสมบังอ่อนอืม
ค่ะพ่อ
เฮ็ดขังมันได้ บักเพียเอกแก่มึง อืม ตามนั่งละตามนั่งเด้ออืม
ครับ
สาธุค่ะ
หมดยัง
ค่ะ
หมดแล้วครับปู่
หมดแล้วไปเต้นเดี๋ยวจะให้ติ๊บ
ครับ
พ่อคือไปแก่ติ๊บทิพเก้าบาทคือเก้า
อืม
คือว่าเก้าสิบปู
ทิพเก้า ทิพเก้า เอากันนะว่าคือไปแก่ติ๊บเนาะอืมทิพเก้าแล้วล่ะทิพเก้าแล้วล่ะอืมเอาไปลูกไป
จ้า
เออเดี๋ยวแลกเงินก็เด้อคือไปแจกคนรักทิพเก่าอืมเอาเอามือโขกมือรักมือโขกมือหมากแล้วลูกเด้อ จะเริญจะเริญ
สาธุสาธุสาธ
สาธุสาธุปู่
ุ